กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ มาอยู่ช่อง ไอ พี หนึ่งสองห้าศูนย์ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาดูวอลทัวร์กันอีกแล้วนะครับ ผมก็เป็น BOD กินไฟครับผมเจอกับ Baby What's Up นะผมก็น่าจะเดือดพอสมควรนะสำหรับสองคู่นี้นะผมก็ของตึงๆพอพอสมควรทั้งคู่เลยนะผมมาเดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอเคครับเหลือสิบวินาทีสุดท้ายนะผมเหมือนตัวหลักหายไปตัวหนึ่งฝั่ง Baby นะแพทริกหายไปนะที่ผมเห็น วันนี้ไม่มีแพทริกนะครับโอเคครับผมมา ลุยครับผมโอ้โหอีเข้าไปอย่างเท่ครับผมตอนนี้โอ้โหดาบยกสามตัวตอนนี้อยู่ตรงกลางกันโอ้โหจังหวะนี้ ยังไงครับผมซอยจนท้อเขา มานาเพียบเลยนะ เหมือนพยายามหาช่อง <laughs> หาช่องอยู่ตอนนี้หาช่อง ยังไงครับผม ตอนนี้ยังไม่มีใครเจาะอะไรนะอ่ะเริ่มมีเจาะข้างล่างแล้วผมเจาะข้างล่างโอ้โหโดนเก็บไปก่อนจังหวะนี้ นัวนัวผมนัวนัวข้างล่างนัวนัวผมเบบี้พาสีดีกว่านะตอนนี้นะฮะ โอ้ยแต่บนใกล้แตกกันนะโหบนบนยังไงบนอุ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะแตกแล้วเพื่อนอีกนิดเดียวจะแตกแล้ว บนจะแตกแล้วบนจะแตกแล้วยังไม่แตกนะ อ่าบนแตกแล้วครับผมบนแตกแล้วเรียบร้อยบนแตกแล้ว มาต่อกลางกันต่อเลย ข้างล่างว่าไงข้างล่าง ข้างล่างครับผมข้างล่างอะกลางตอนนี้กำลังนัวๆนะผม เหมือนทางเบบี้เนี่ยได้เปรียบกว่านะตอนนี้ นะครับผม ป้อมล่างใกล้แตกแล้วนะผมว่าเจาะป้อมล่างก่อนไหมจะได้แบบเข้าง่ายๆแต่ตอนนี้ BOD กินไฟเขาก็มากันนะก็ไม่ง่ายเหมือนกัน จังหวะนี้ยังไงครับผม โอ้โหอย่างแรงคุณบุ๊ก เรียบร้อยแตกครับผมเวอร์ เอาแล้วไงยังไงต่อ ยังไงต่อครับตอนนี้ เอาแล้วหลุดมาอย่างนี้หลุดมายังไง ยังไงหลุดมา เอาขโมยของโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ตัว BOD กินไฟมายิงนะ สวยจัด ยกสามตัวเมื่อกี้นี้มองมาไม่ทัน เอาแล้วฝั่ง BOD กินไฟก็ไม่ยอมนะ ตอนนี้ นัวนัวลงกลางครับผมดาบยกอย่างนี้อุ้ยยกสวยจัด ยกไปสามตัวแต่ตายแค่ตัวเดียวนะเหมือนเขาถึก เอาแล้วตอนนี้เบบี้ก็น่าจะเจาะป้อมกลางกันต่อหรือไม่ต้องมาดูกัน หรือไม่ก็จะไปข้างหลังเลย ไปเอาป้อมใหญ่เลย เอาแล้วเริ่มมานัวกลางกันแล้วครับผมเริ่มมานัวตรงลูกแก้วกลางกันแล้วเฮ้ยแต่ตอนนี้เหมือน เรียบร้อยกำลังจะบอกเลยแตกทันทีครับผมลูกแก้ว ลูกแก้วแตกเหมือนบอดกินไฟจะไปเจาะป้อมบนต่อนะไอ้แก้วลูกแก้วบนต่อนะ เออ ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้วอีกครึ่งหนึ่ง โอ้ยเรียบร้อยโดนเก็บไปสอง อืม โหไม่มีเข้าไม่ได้เลยเอ้ยเพื่อนเปิดทางให้สวยแต่ว่ามีตัวรับอยู่สองตัวนะเข้ายากอยู่ดี เอาเอา ดับเบิล ใส่เลยเอายังไงข้างบนหลุดมาอย่างนี้โอ้ไม่โดนโอ้โหจะขโมยของไม่ได้นะผม โอ้ช็อตจะขโมยของขโมยไม่ได้ครับผม มาดูตรงกลางกันนะโหยกสวยจัดจังหวะนี้ เอาแล้วไงตอนนี้บอร์ดกินไฟเริ่มเริ่มโอเคนะเก็บฝั่งเบบี้ไปได้เยอะมากตอนเนี้ย โอกาสได้บุกเลยนะเอ้า เหมือนจะโดน เปิดป้อมในแล้วนะเอาข้างบนหลุดมาข้างบนยังไง เอา รีบไปนิดนึง เสียดายรีบเอาแต่หลังโล่งมากเลยยังไงเนี่ยมาขโมยของง่ายๆอย่างนี้เอายังไงยังไงครับโอ้โหเกือบแล้วอีกนิดเดียว เกือบหนีไปได้นะนะฮะ อุ้ยเหมือนทางเบบี้โดนเยอะกว่านะตอนนี้ใช่ไหม ทาง ทางบอร์ดกินไฟเนี่ยป้อมยังไม่โดนเปิดเยอะเลยนะอืม เนี่ยดูดิหลังโล่งมากเลยเบบี้ปล่อยหลังโล่งมากเลยครับตอนนี้ เฮ้ยสวยอยู่ มาขอบคุณขอบคุณ <laughs> เรียบร้อยดิเอายังไงครับผมเอา เอาเอ้ยเกือบแล้วคุณลาเต้โอ้โหวันนี้เพิ่งคุยกันไปใน stream <laughs> ช็อตนี้ต้อง ช็อตนี้ต้องตัดช็อตนี้ต้องจัดเอาได้ E หนึ่งทีเวอร์เอายังไงครับผมตอนนี้ภาษีบอร์ดกินไฟดูดีกว่าเบบี้เฉยเลยนะฮะ ทีแรกเหมือนบอร์ดกินไฟเนี่ยจะสถานการณ์ย่ำแย่กว่านะเพราะว่า เพราะว่าเบบี้เนี่ยเจาะลูกแก้วไปก่อนเยอะมากเลยนะสองลูกนะครับผมสุดท้ายเหมือน ฝั่งบอร์ดกินไฟเนี่ยมาตีตื้นนะแต่ฝั่งเบบี้เนี่ยของเขาหนักมาก ก็ต้องกันให้ดีถ้าหลุดมาตัวเดียวมีโอกาสมีโอกาสเข้าเยอะกว่าฝั่งบอร์ดกินไฟแน่สำหรับผมนะ อืมเพราะว่าแต่ละคนนี่คือแบบของบ้าๆทั้งนั้นเลยฝั่งเบบี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เขาเข้ามาหลุดแค่ทีเดียวเนี่ยอาจจะแบบ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็แรงทั้งคู่แหละนะครับแรงทั้งคู่แรงทั้งคู่ทั้งสองทีมนี้ แรงทั้งคู่อุ้ยโอ้โหสวยจัดบนหลุดมาสองตัวอย่างนี้ควิกซิมเบอร์ โอ้โหโคตรแรง เอาแล้วเหลือห้าล้านห้าล้านห้าครับผมตอนนี้ ฝั่งบอร์ดกินไฟแต่ฝั่งเบบี้เนี่ยก็เหลือห้าล้านนะผม เหมือนข้างหลังเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะฝั่งเบบี้นะตัวกันกันเหมือนไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผม เอายังไงคุณลาเต้หลุดมาอย่างนี้ยิงเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหเหลือสี่ล้านเจ็ดตอนนี้ สี่ล้านเจ็ดแล้วหลุดมาอีกคนนึงเหลือสี่ล้านห้าเอายังไงเนี่ยบอร์ดกินไฟ โอ้ยยิงเข้าไปอีกหนึ่งทีเหลือสี่ล้านสามครับผมแหมคุณลาเต้บอกกับผมใน stream ว่าเขาจะไปกินหมูกระทะดูทรงและถ้าชนะได้เนี่ย อาจจะได้ยาวนะ <laughs> น่าจะได้ยาวนะคุณลาเต้ ยังไงครับผมจังหวะนี้อ้าว โอ้ยปิกาจูเคลียร์ให้เลยครับผม แซด เอ็ม ปิกาจู โอเคครับเพื่อนหลุดมาไหมมีคนหลุดมาโอ้โหเหมือนเขากันดีนะเหมือนเขากันดีพอสมควรครับ กันดีอยู่กันดีอยู่บอร์ดกินไฟเขากันดีครับไม่ได้ปล่อยให้หลุดมาง่ายๆครับผมมานาไม่มี โอเคตัวต่อมาระวังด้วยนะน่ะ นะครับผมอุ้ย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 โดนอะไรอีกโดนอะไรอีกโดนอะไรอีกไหมไม่ได้โดนหรือเปล่าเขาเติมยาเอาข้างล่างหลุดมาข้างล่างหลุดมาเอา เอายิงเข้าไป โดนไหมเนี่ยหรือป้อมมันหนีวะเมื่อกี้เนี่ย เอาเจาะป้อมฟรีเจาะป้อมฟรีเอาล่าง โหแต่ละคนแรงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ฝั่งบอร์ดกินไฟก็ไม่ธรรมดาของนะครับเฮ้ยแผนดีนะวันนี้วันนี้แผนบอร์ดกินไฟดีมากครับเอาคุณบุ๊กหลุดมาอย่างนี้มานาเพียบเพียบอย่างนี้ E E E เข้าไปอีกเหลือสี่ล้านแปดตอนนี้อ้าว เอาเรื่องจัดโอ้โหแต่ตัวรับของฝั่งบอร์ดกินไฟคือเยอะมากครับผม เออเยอะจริงๆเหมือนเล่นเกมรับโคตรเยอะเนี่ยเห็นไหมถึงบอกนะว่าหลุดมาตัวเดียวเนี่ยโอ้โหดูดิเทียบเท่ากันแล้วอะตอนเนี้ย สูสีกันมากครับผมตอนนี้ เอายังไงครับผมตอนนี้เอามานาไม่มีนะแต่เข้ามาป่วนให้เพื่อนนะครับผมตอนนี้โอ้โหดาบยกยกเข้าให้เอาล่างหลุดมาแต่ไม่มีมานาเสียดาย เสียดายจัดโอ้ จะเข้ามาขโมยของนะฮะไม่แต่ของเหมือนเขาอุ้ยสวยจัดชิริวสวยจัดขโมยของกลับบ้านไปด้วยโอ้โหโคตรดี เข้ามาช่วยช่วยอย่างนี้ได้ดีมากนะผมจังหวะเข้ามาคือดีมากเมื่อกี้นี้ เอาเดินกลับมาเฉยเดินกลับมาเฉยเอ้าเวรกรรม เอายังไงครับผม เอาหลุดมาหลุดมาอย่างนี้โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังไงยังไง โอ้โหดูดิอย่างแรงเหลือสองล้านห้าตอนนี้ฝั่งบอร์ดกินไฟเมื่อกี้ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไอ้นี่นะครับผมหลอดเลือดต้องขออภัย ไม่ได้ดูหลอดเลือดดูว่าเขาอีกี่ที นะครับผมโอ้ยมาโอ้ยช็อตยกหนึ่งทีไม่โดนใครเลยอุ้ย เรียบร้อยตุยอ้าวโดนยกกลับเขาให้เฮ้ยข้างบนโล่งนะเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะโอ้โหคูลาเต้ไม่มีมานาเลยว่ะตอนนี้ <laughs> โอ้โหลดที่ไม่มีมานาแล้วตอนนี้ดูเหมือนจะ บอร์ดกินไฟเนี่ยเหลือเหมือนแบบ ต้องต้องเล่นเกมรับแล้วเพราะว่าเขาบุกมาเยอะมากเลยตอนนี้ ยังไงครับผมโอ้ดาบยกมาคุณขนมถุง <coughs> โดนยกไปหนึ่งทีข้างบนข้างบนนะครับพวกข้างบนระวังด้วยนะน่ะข้างบนนะฮะ โอ้ย บุกมาไม่พักเลยตอนนี้ฝั่งเบบี้เอาหลุดมาอย่างนี้เหลือสองล้านเจ็ดโอ้โหอีเคียช่วยเพื่อน เอายังไงโอ้โห W ใส่เลยข้างบนข้างบนหลุดมาอย่างนี้ควิกซิมเวอร์สองล้านเก้าเหลือสองล้านห้า โอ้โห เอาแล้วไง ยังไงครับผมสูสีจัด สูสีจัดสูสีจัดอ่ะฝั่งนี้ได้บุกกันบ้างไหมเอ่ยเหมือนจะได้บุกอยู่นะเอาเรื่องอยู่ โอ้โหจะเข้ากลางโดนเตะ โอ้ยสวยจัดจังหวะนี้ยกได้สวยครับ ยกได้สวยมาก อ่ะข้างล่างยังไงครับผมโอ้โหโดนยก โดนยกครับผม โอ้ยข้างล่างหลุดมาสองตัวข้างล่างยังไงครับผมยิงเข้าไปเหลือสามล้านอ่ะเขามีมาเพิ่มยานะตอนนี้ได้สามหลอด เอ้ยได้สามล้านละ เมื่อกี้สองล้านห้าเอาควิกซิมเวอร์หลุดมาอย่างนี้โอ้โหสี่แสนเข้าไป แรงจัด เอากลางหลุดมาอย่างนี้โอ้โห โอ้โหโดนจับซะก่อนเสียดายไซเดนบิกาจูโดนก็ให้นะครับผมโดนจับจับแม่นซะด้วยนะ โอ้โหเขาจะอีเคลียร์ช่วย โอ้โหเรียบร้อย ยังไง โอ้ยอีเคลียร์เลยอย่างนี้ยังโอ้โหแต่ไม่มีมานา ไม่มีมานาครับผมเอาหลุดมาอีกแล้วยังไงยะโอ้โห เดินผ่านอีกนิดนึงนี่คือได้เลยนะ ตอนนี้ผมว่าจับแต่อยู่ฝั่งนี้เลยนะเพราะว่าบุกมาเยอะอยู่ ข้างบนหลุดมาอีกแล้วข้างบนข้างบน ข้างบนยังไงข้างโอ้โหโดนเดาะเข้าไปก่อนนะครับผมโดนเดาะไปก่อน อืม เหมือนพยายามหาช่องกันอยู่นะตอนนี้เอ้ย สูสีอยู่นะสามล้านกับสี่ล้านสี่นะผมแต่ฝั่ง ฝั่งบอร์ดกินไฟมีมานาอยู่เอ้ยมีป้อมยาอยู่สองอัน เอายังไงข้างบนหลุดไหมควิกซิมเวอร์มาอย่างนี้อี โดนปะวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าโดนตัวเน้นๆเลยเมื่อกี้นี้สองตัว เอาแล้วหลุดมาอย่างนี้โอ้ช็อตอุ้ย ข้างล่างโอ้โหอย่างแรงโอ้โหโคตรแรงเข้าทีละดอกละสี่แสนนะเมื่อกี้นี้ เอาขโมยของกลับบ้านว่ายังไง ยังไงโอ้โหแซดเอ็มบีกระจูหลุดมาอย่างนี้แล้วมานาโคตรเยอะโอ้โหเหลือล้านสี่เหลือล้านสองยังไงต่อกลางหลุดมาอีกกลางหลุดมาอย่างนี้เหลือเก้า เอาแล้วเหลือหกแสนนะผมตอนนี้เอายังไงครับผมตอนนี้บอดกินไฟ เอาคุณบุ๊ก คุณบุ๊กนี่คือเคลียร์เลยยังไงข้างล่างเอาไงดีตัวนี้เขาเป็นไอ้นี่ อะไรนะ ซิกเทมาต้องระวังนิดนึง เหลือเจ็ดแสนแปดนะผมตอนนี้ ยังไงครับผม อ๋อคุณขนมถุงเหลาฟรีเหลาฟรี เอาแล้ว ยังไงครับแผนหลังของเบบี้นี่น่าจะชิลอยู่ ตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวะน่ะแรงมากเหลือสามล้านเก้าโคตรแรงเลย เอาแล้วไง ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฝั่ง BOD KIN PAI เนี่ยเคลียร์ฝั่งเบบี้เยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่แบบสวนได้ ข้างบนยังไงเอา เฮ้ยสวยจัดโอเคสวยจัดอย่างนี้หลุดมาเหลือล้าน โอ้ยเหลือหกแสนเหลือหกแสนเหลือสี่แสนเรียบร้อยครับผมโอ้โห หกแสนควิกซิลเวอร์จัดให้ โหโคตรมันโอเคทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคู่ BOD KIN PAI กับเบบี้นะผมก็สนุกมากนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันบ๊ายบายครับ